สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูปาจะยกตัวอย่างการเดินถอยหลังให้ดูนะคะ มาดูที่ขาครูปาเลยค่ะ ยืนตัวตรงนะคะ แขนแนบลำตัว เดินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก้าวขาไปทีละข้างนะคะ เห็นไหมคะ ถอยหลังไปเรื่อยๆค่ะ เดินสลับขาไปมาแบบนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ดูที่ขาของครูปาและมือของครูปานะคะเด็กๆ สลับขาไปมาค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆตั้งใจทำนะคะ เพราะเป็นการประเมินพัฒนาตัวเองในการเคลื่อนไหวร่างกายของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการกระโดดขาเดียวไปข้างหน้านะคะ จับเอว ยกขาไปข้างหลัง กระโดดกับขาเดียวข้างหน้ากระโดดค่ะ 1 2 3 4 5ถอยกลับคืนค่ะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ จับเอวค่ะ 1 2 3 4 5เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆคงทำได้กันทุกคนนะคะ เราไปเตรียมประเมินพัฒนาการกันเลยค่ะ ไปเลย